สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ป๋าโก้ Official ลำเพลินลำเพลิน Official ครับป๋าโก้สตูดิโอบันทาครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมา ยาม มายามครัว มายามครัวแม่หนุ่ย อะไรคุณใจไหม
ผัด
ฮะ
หมี่
พอมีมันก็ต้องกินก็ตามหมากฮุงเด้นี่
กำลังอยู่กำลังตำก็ตำอยู่
หืม ผู้ได้ตำ ฮะ
<laughs> ยำยกยก
ผู้ยำยอกๆนี่บ่ตำบักฮุง แหม่เพื่อหมู่เพื่อพวกน้ำเด้อ เพื่อหมู่เพื่อพวกน้ำ โอ้ไปหาย้ายไปหาซื้อกระเทียมเนี่ยนะตำบักฮุงบ่มีกระเทียม ผู้ชายมันต้องกินกระเทียมแน่เนาะ
เทียมอยู่รถผมมีอยู่
บ่เอามาใส่เออ บ่แท้ได้กระเทียมโทนแฮ่งดีว่ะ เหี้ย เอ้า นี่แต่ทีมรถตาแตกตัวบ่ได้แท้นี่ โอ้ โอ้ป๋าบอนกับป๋า หนุ่ยครับพี่น้องครับทีมงานโซเฟอร์ครับเข้มแข็งครับ ทั้งเข้มทั้งแข็งครับงานนี้ครับพลังงานตำบักฮุงครับขัวมีมื้อนี้ บุก
นี่บ่เข้าอะ
ครัวแม่หนุ่ยครับพี่น้องครับ
เอาเอานี่ก็ได้มั้ยเดี๋ยวไปเอากระเทียมก่อน
เออกระเทียมลูก แหน่แม่ นั่นอ้ำคือเฮ็ดจังซั่นเฮ้ยเขาเฮ็ดจังซั่นบ่แม่นเขาดึงกลับบ่ เอามึงก็มึงก็เฮ้อ
คือกันน่ะดึงกลับมันคนบ่ถนัดเนาะมันถนัดคนละแบบเนาะ
โอ้ โคตรเอาเอาเอาจัดไป
มักแต่เข้าเนาะบ่มักออก
เอา เว้าไปอีกแล้วลูกชายข้อย <laughs> อ๋อบ่ได้ใส่เสื้อฮะ
เห็นบ่น่ะ
โอ้ออนซอนแต่เสียงครกแค่นั้นแหล้วเนาะลูกเนาะ เสียงม่วนเนาะ
ได้ยินซุมื้อครับ
โอ้นี่ตกบ่แตกเด้นี่ ตกใส่โปรตีนคนโปรตีนแตกเด้นี่
ผมบ่เป็นหยังครับ
ครกบ่เป็นหยังโปรตีนแตกครับ สุดยอดครับแหม เอา จัดไปอาหารเที่ยงพี่น้องครับ สรุปแล้วก็คือรถบัสรถทัวร์ครับย้ายมาอยู่นี่เบิดทุกคันพี่น้องเลย หลังห่านหลังห่าน ครับ ล้อรถ ป๋าลัดครับเรากำลังเติมลมอยู่บ่ทันได้มาฮอดอยู่ตอนนี้ บรรยากาศก็ สลัวสลัว ลุ้นซอยกันพี่น้องครับ มามวนมาซืนมาจวดจาดฟาดบึ้มเด้อครับพี่น้องเอ้ย ไทยอำเภอ บางบัวทองครับ มื้อนี้ครับผม เฮาอยู่บางบัวทองนี่เนาะ
นั่น
โอ้ยหลงมามันก็เท่าหน้าเท่าหลังเลยพ่อ
สายลมอ่อนโพดเนาะ
แหมบางบัวทองครับพี่น้องครับ
ใส่สายลม สายลมเด้อสายลมรถเพิ่นลมมันแรง
ว่าไอ้โปโลตัดแล้วบ่คืนพ่อใหญ่แต้มโทรมา
ซื้อไหมจบ
ซื้อใหม่แล้ว
ครับ
ของใหม่เด้นั่น
ของใหม่เลยวันนี้
แต่ว่าระบบสกปรก
วันนี้ก็เอาใหม่อีกตัว
ว้ายระบบสกปรกครับ ทีมงานสามศูนย์ผมว่าป๋าโก้ว่าซั่นเอาสลับสายลมว่าซั่นเอาลมออกเป็นลมเข้าลมให้มันดันสิ่งสกปรกออกว่าซั่นว่าซั่นเด้มันจักเพิ่นได้สร้างแล้วล่ะครับเพิ่นได้สร้างแล้ว
โอ้ดีแต่ว่าน่ะ
อืมโอ้ใจไหม
ตำบ่
ฮะโอ้ยเจ้าตำข้อยย้านเขาแสบหลายไปตำกินไผกินมันนะ <laughs> บอน
ให้บอลมาตำเพื่อ
<laughs> บอน ฮะ
บอล
ฮะพู้น
เด้อ
สายใหญ่
สร้างใหญ่
เออให้ข้างไงตำเพื่อ
สร้างใหญ่
เป็นไงครับ
อืม
เฮ็ดบ่
โอ้ย
เออเอาเอาเลยตามสบาย
บ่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 อย่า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 ว่าเผ็ดเถาะ
ฮะ
เผ็ด
เนี่ย
แม่แม่แม่โตก็ได้ดูดให้เรากินโลดแหล้วหำ
นั่นล่ะ
เออ ดูดแล้วก็ดูดออกดูดออกก็วางได้มาป้อนแค่นั้นแหล้วเนาะ
ผมอยากเห็นภาพนั้นเลยนี่
<laughs>
ตำ
ผมอยากเห็นภาพนั้น
ตำไปเฮ็ดก็เฮ็ดของหวานนั่นเลย
ผมอยากเห็นภาพนั้นเฮ็ดให้
อันมา
เอ
ผมเบิ่งแหน่
เราเรามาแล้วบ่ได้แล้วบ่
เบิ่งฝนสิตกให้เก็บบักพริกก่อนนะ
อย่าง
ครับ
เออเอาแม่ มาเก็บบักพริกซอยแม่นำแม่
ตากได้ตากดีว่านก็ตากมื้อนี้ก็ตาก
อืม
จักอะไรเสร็จบักฮุงจักได้พริกบัดนี้
อืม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 เอาเอาแต่บักพริกเด้ออย่าเอาเส้นบักหุ่งใส่เด้อ
ได้นัวกัน
เออเฮ็ดดี
อืม โอ้ยคือเว้ยลูกชายใหญ่พ่อใหญ่โก้เอาจึกจักจึกจักจึกจักโอ้ยกวนซ้อนแต่เสียงครกนี่แหละเฮ้ยปงปงปง
เออคืออยู่
ครกหน่วยนี้มันอยู่โดนปานใดล่ะแม่หน่วย
เพราะหัวแต่ซื้อให้ใหม่เดี๋ยวนี้
แม่นบ่โอ้ยปาดโธ่
เอาน้ำตาลพร้อม
พวกไม่
ซื้อใหม่ว่าซั่นแต่ว่าคือสิบ่เบิ่งทรงแล้วก็แม่นตกไปนี่บ่แตกดอกบ่ตีนล่ะคันถูกบ่ตีน
ลองเบิ่งหั้นแหล้ว
มาไปเอา
นะ ลองเบิ่งซั้นแหล้วว่าซั่น
ถ้วยมาทาแบ่งกันให้หมด
อืม อือสุดยอดปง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 
เดี๋ยวแต่
อืมเอาพี่น้อง อันนี้บ่แม่นชูรสเด้อน้ำตาลครับ
เนียนตาลนะครับ
<laughs> น้ำตาลน้ำตาล
เบิ่งหัวข้อยแหน่นี่
เออบักบอลบักบอลว่าหล่นเบิดแล้วว่าซั่นหัวว่าซั่นขั้นตอนต่อไป
จักตาลน้ำตาลผู้มานำกันยังบ่เสียยังซองเบิ่ง
<laughs>
เดี๋ยวได้อีก
นี่ครับพี่น้อง ผมก็งงอยู่เป็นหยังอันตำบักหุ่งคือสูตรนี้เบิดพี่น้องบ่ว่าประเทศใดบ่ว่ากุ๊กใดบ่ว่าแม่ค้าใดครับ เพิ่นสิตำบักพริกก่อนแล้วก็สิซอยเครื่องลงลงก่อนบักหุ่งใส่ทีหลัง โอ้
เด็ด
สูตรใดวะ
แม่นมีดอะ
เอ้ยมันสิบ่เข็ดแข้วบ่เฮ้ยหึเอาฮอดเปลือกใส่นำบ่บักนาวนี่
ใส่ตัวเนาะ
หึ อืมใส่ฮอดต้นบักนาวพี่น้องเอ้า
ต้องทำใจด้วยครับมีด
มา
มาอู้
โอ้โฮมันสิใส่จักหน่วยให้เบิดหน่วยเลยบ่
หรือจงไปยังเบิ่งพุ่นอะ
อ๋อมันหลายเนาะ แม่
ไว้นี่ละ
ร่วมมือร่วมใจครับโซเฟอร์ครับทีมงานผมเข้มแข็งหลายครับ หลังจากที่เอารถขึ้นจากหล่มแล้วครับบัดนี้หิวซั้นแล้วบัดนี้เออเอา ตำบักหุ่งกับขัวหมี่ก็เข้ากันว่าแม่นงานงานหยังวะตำบักหุ่งขัวหมี่นี่เฮ้ย
งานวัด
งานวัดงานบุญ
<laughs> งาน <laughs> งานขึ้นบ้านใหม่บ่หรืองานบุญเดือนสาม ในงานบุญเดือนสาม เนี่ยเนี่ยเนี่ยฮีโร่เฮามาแล้วฮีโร่ฮีโร่นี่ครับฮีโร่นี่ครับ
ไม่ นางพันมีดเดี๋ยว
เออ
เกี่ยงตับ
เออ
เอาแบ่งเอานี่นี่จักจักหน่อยเนี่ยเอาแบ่งเอานี่
นี่มาแบ่งเอานี่
บ่ได้สิเปิดร้านวะเฮ้ยป๋าสิไปใช้บริการวะ ฮะ
ใส่ใครแล้วปะ
ใช้บริการตัวรอๆเนาะ แต่ว่าสองคนมันเกรียนแล้วเว้ยเฮ้ย
เฮ็ด
เหลือแต่ป๋านี่
เฮ็ดทุก
เหลือแต่ป๋ายังทรงหลากไส้อยู่
เฮ็ดทุกอย่าง
อืม
เฮ็ดทุกอย่างตั้งแต่
ฮะ
มันไม่รวยเลย
อืม
อืม
ข่อยบ่ได้เว้าเด้
ศิษย์ศิษย์เบอร์บ้า
เออ
ศิษย์บาร์เบอร์
เอาทุกอย่างครับ
เออ
ผมบ่ฮู้เว้าบ่ได้
อืม
ไม่บอกว่าเลยพูดเพ้อว่า
อืม
ไม่บอกเลยนะ
นั่นล่ะ
แต่เก่าบอลคือเด็ดขาดแท้บอล
ธรรมดาเจ็กนี่เขาไม่ตากกันเด้ธรรมดาฝ่ายเมียนางเนี่ย
ฮะ บอล เอาคือฤดูกาลเที่ยวที่แล้วนะบอล
ตากอยู่ฝ่ายตากฝ่ายกระตากตาก
ฮะ
ไว้ก็ว่าเบิ่งมันตากมันมาน่ะ
เออ ลูกพี่ใหญ่มึงนี่ ตากเลยว่าซั่นเดี๋ยวฝนมาเดี๋ยวป๋าเก็บให้เองแม่นบ่หนุ่ย
หาอยู่หัน
เว้า
<laughs>
บ่เอาความจริงเด้ถ้าเว้าเว้าไปก็เว้าไปซื่อๆนะบัดยามอันนั้นมาก็เก็บให้คือเก่า
เออเก็บให้คือเก่า
แม่นเขาบ่นั่นเดี๋ยวเขาก็เว้าอีก
เออ บ่แม่นหยังดอกกกเฮ้ยบ่แม่นก็สิบ่เก็บไว้มันสิม่วนใส่เครื่องรถเฮานั่น
มีก็ยังมีแนวเว้า แต่ว่าบอกอย่างเดียวคือ
อืม
แล้วหมอให้อีกแล้ว
สันในบ่เก็บเด็ดขาด
อืม
เสื้อผ้าเก็บไว้ให้ได้อยู่
ว้ายมึงบอกป๋ามึงบอกป๋าคันสะไนมึงบอกป๋าเลย
ไอ้แท้บ่
เออป๋าสิไปเอาเก็บ
แม่ นะ
แมวยังเอาตำหุ้งบ่
แม่ก็ตากหรือกิน
มาตำหุ้ง
อย่าหลายเด้อกินสองเท่า
นั่นตำบักหุ่งให้แม่กินแล้วบัดนี้พอแล้วลูกพอแล้ว
ป๊า
อืมเอาตรงน้ำซื่อๆ
อืม บ่เอาน้ำๆพร้อมโอ้ยให้กับก๋วยเตี๋ยว โอ้ยายใหม่
เดี๋ยวสิ
เนี่ย
เดี๋ยวสิมีคลิป
เดี๋ยวเอาตอน
ยาย
ฮะ
เมา
ไหม้ดูดตำบักหุ่งให้ป๋าโก้กิน
<laughs>
นี่แหละมันเสียบ
นี่ก็ได้
โอ้เอาพี่น้องครับบ่นัวหัวม่วนครับ ทีมงานโซเฟอร์ทีมงานเข้มแข็งครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับ ปีนี้รู้สึกว่าอลังการมากครับแล่นเป็นกลุ่มเป็นก้อนติดตามคลิปเด้อครับ
เป็นกลุ่มแฟน
บ่ถิ่มบ่ป๋าครับผม
ไม่ให้เป็นก้อนเลยดิ
<laughs>
เอากุ้ง
เอาครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ
ก่อน
อ้าวสวัสดีครับ